นี่นี่วาดเองก็ได้ นี่นี่นี่
ปลาตาบอดฮะ
มันเบิ่งเลย แตกว่าแตก
อ๋อบ้านแล้วเหรอบุญมันนี่ใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ยคอมมานี่เลยพอพิเศษนะ
เออ ดูดิครับจะได้ไหมครับ
อืมลุ้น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 
โอ้
ไม่รู้
เนี่ยขาด
โอ้ยเมาคืนเพิ่นเมาคืนนี่แหละเนี่ย
ปลาอะไร
เออ
ว่าบ้านเห็นว่าหมาเนอะต้องให้แม่บ้านมา
แม่ว่านบาทที่ละสิบโตพุ่นเด้โอ้ยเอาเอาไม้กันมาสักอีก
จะขึ้นทำไมล่ะ
โยนไปหมองเขาจะเอออือหือ
กับบรรยากาศฮะสาตัวเอง
นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่นี่นี่
โอ้ ตัวใหญ่ฮะอะ
เออ นี่ นี่วานเองก็ได้ ต้อง
บ้านของบ้าน
มีผัวไว้ซื่อ
ผมมีโตมันนี่ก็คือนี่ตัวนึงเอาไปซะ
ๆล่างล่างล่างกันนู้นนะอะเออน่ะ
นี่ตัวสมุนครับตัวสมุนเพียบเลยครับ
น้องไม่ที่จอบเอารอนี่ก็รอหันอ่ะ
อันนี้ บ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จฮะ
เขาเห่ากับบ่แล้วจักเทีย
อืม
ขามันนอนไตเขียด
ขอของบไหมครับเอาตัวนึงน่ะตัวนี้ดู
ที่ใด
เถียงนาน้อยสระฝึกอันนี้การฝึกฮะ
บอกเลยว่าผ่านบ้านเฮียน่ะ
อืมฝึก
คือว่าเออ
เอาเอาแต่ไม่มาเว้ยฟังรถถ้าเป็นเฮอินนะบ้านแบบว่าปลดก็เลย
ดอกคูณแสนแคน
อันบ่ปวดจังไหนมันดูดิ
พอปุ๊บมันได้ออกเองเลยพอพอเข้าบ้านปุ๊บนี่เสียออกเลย
เย็นมันแข็ง
มันมันมันเอ็นเอ็นมันมืน
อืม
บ้านที่มันไม่ได้ออกออก
ลูกเด็กอ่อน
แต่เขาข้ามบ้าน
นี่ทาวน์เฮาส์มูลค่าสิบล้านยังสร้างไม่เสร็จเลยเอาเฮามูลค่ามูลค่าสิบล้านยังสร้างไม่เสร็จเลยฮะ
เอาบ้านมาเป็นไว้
ทาวน์เฮาส์แล้วก็มีต้นตาลแฝดของโลกนะมีคู่หนึ่งฮะเนี่ยตาลแฝดของโลกมีคู่นึงครับเนี่ยตาลคู่ฮะคู่แฝดคู่แฝดของโลก อยากให้มาให้มาเจอฮะแฝดของโลกเลยฮะ นี่ตาลแฝดของโลกฮะมีคู่นึงฮะนี่เอ็นนี่ฮะเกิดมาคู่แฝดของโลกตาลแฝดด้านข้างก็จะเป็นป่าไผ่ต้นกล้วย ข้างหนองน้ำ กับสายน้ำมรกตนี่สายน้ำมรกต โอเคนะครับผู้ชมครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ